เอาแค่ทูบ
ครับ สวัสดีครับสองแสบวาไรตี้ครับ มาแล้วครับผมคลิปนี้กับบรรยากาศสดๆนะครับ
หยิบใส่ถุงท่าน ได้ครับมีถอยน้ำมันตะเกียงอยู่ และตรงนี้นะครับยังมีข้าวสาร
นี่นะครับผมขอพรขอพรกันได้นะครับ
นะครับข้าวสารนี้ก็ เปลี่ยนถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทน้ำดื่มครับเปลี่ยนแพ็คละห้าสิบบาทซึ่งข้าวสารและน้ำดื่มนี้ท่านก็ยกและนำไป
นะครับ สองแสบวาไรตี้นำเสนอนะครับตัวนี้เป็นอยู่อยู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่
หน้า ก่อนท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ พร้อมกับอาราธนา
วัดจุฬามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับสองแสบวาไรตี้นำเสนอครับ
อาราธนาธรรมท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วก็บอกกับปู่ท่านทั้งหลายว่า
นะครับ นะครับใครผ่านมาเจอ
ท่านได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
คลิปนี้ก็ขอพรกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาน้อย เอฟ ซี พ่อโจงอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านครับ
ข้าวเปลี่ยนน้ำดื่ม
นี่ครับ
เพื่อที่จะนำมาทำบุญให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านมาร่วมอนุโมทนาด้วย นะครับท่านก็อธิษฐานขอพรต่อได้เลย
สดๆนะครับ อยู่วัดจุฬามณีนะครับตอนนี้นะครับ
นะครับว่าวันนี้ได้มาไหว้ขอพรและได้เปลี่ยนข้าวสารมา ขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
เมื่อสักพักก็ได้ชมไลฟ์สดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ
เชิญกันได้เลยครับตรงนี้ ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ให้ได้มาขอพรกันนะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอพรได้นะครับ
ส่วนการจุดธูปไหว้การจุดเทียนสีประจำวันเกิดการจุดเทียนนกเคาะเทียนอย่าง
นะครับ นี่เป็นบรรยากาศฝั่งอุโบสถนะครับของวัดจุฬามณีนะครับ
มา ท่านสามารถจุดได้เลยนะครับตรงตู้เติมตะเกียงฝั่งขวามือด้านข้าง
นะครับบรรยากาศ
ส่วนท่านใดครับอยากจะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเรียนเชิญตรงด้านข้างด้านนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเติมตะเกียงนะครับ
ครับบรรยากาศดีมากๆครับ คนหลั่งไหลมาเยอะนะครับเนี่ยนะครับ
นะท่านก็หยอดตามช่องได้เลยมีด้วยกันสองช่องด้วยกันนะครับ จุดเทียนจุดธูปนะครับจุดที่ตู้เติมน้ำมันตะเกียงฝั่งขวา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ
แล้วก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับตรงนี้จุดเทียนที่ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับเดินเข้ามาตรงที่ว่างด้านหน้าได้เลยนะครับ เรียนเชิญ
นี่ครับ ศูนย์ทำกิจกรรมทางวัดนะครับนี่ครับ
ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดของวัดจุฬามณีนะครับ
สวยมากๆครับ
เรียนเชิญกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เทียนขอพรท้าวเวสสุวรรณเทียนที่สุดของวัดจุฬามณีท่านเดินเข้ามานะครับทำบุญบริจาคตามกำลังศรัทธา
เดินมาดิ เฮ้ยมานี่มานี่
ปัจจัยที่ทำบุญนะครับหยอดตู้ด้านล่างได้เลยนะครับฝั่งขวามือทั้งสามตู้ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปไหว้
<laughs> ดังดื้อเลย นี่นะครับผมจุดทำบุญนะครับนี่ครับ
ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่ หยิบธูปหนึ่งชุดครับหยิบดอกกุหลาบหนึ่งช่อหนึ่งกำนะครับแล้วก็จุดธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนกันได้ตรงฝั่งขวามือนะครับมีตู้เติมน้ำมันตะเกียงอยู่ตู้นี้ท่านสามารถจุดธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนได้เลยมีอยู่สองช่องนะครับ
นี่นะครับ
ส่วนท่านใดครับนะอยากจะจุดเทียนสีประจำวันเกิดด้วยตรงนี้นะครับนะเป็นจุดเปลี่ยนเทียนสีประจำวันเกิดโดยเช่นเดียวกันท่านเปลี่ยนเทียนเล่มละยี่สิบบาทนะครับหยิบตามสีวันเกิดได้เลยนะครับวันอาทิตย์เป็นเทียนสีแดงนะครับหยิบไปได้เลยหนึ่งเล่มและท่านก็หยอดปัจจัย
นี่นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพก็เดินมาเดินทางมาหกสิบกิโลนะครับหกสิบกิโลจาก
ที่ ด้านล่าง ได้เลยนะครับ
กรุงเทพมาหกสิบกว่ากิโลนะครับมา
และยังมีเทียนนพเคราะห์เทียนนพเคราะห์เสริมดวงชะตาเสริมบารมีนะครับก็ท่านหยอดปัจจัยด้านล่างเช่นเดียวกันครับเทียนนพเคราะห์จะเล่มละ
อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้นะครับ
นะเทียนนพเคราะห์นี้ท่านใดช่วงนี้รู้สึกว่า
วันนี้วันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง
ดวงตกนะครับชีวิตประสบพบเจอแต่ปัญหา
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหนึ่งกันยายนขอให้มีโชคมีลาภนะครับสี่โมงเย็นรู้เรื่องครับ
นะอยากจะ จุดเทียนนะเพื่อที่จะได้เปรียบเสมือนการส่องสว่างให้ชีวิตจะได้พบเจอทางออกก็เรียนเชิญเปลี่ยนเทียนนพเคราะห์เทียนยันครอบจักรวาลเล่มละห้าสิบบาทกันได้ตรงจุดเทียนธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ตรงนี้ได้เลย
ฮะ อย่าเล่นอย่าเล่นมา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 พอแล้วมา
และตรงนี้นะครับก็ยังมีน้ำมนต์ของวัดจุฬามณีเป็นน้ำมนต์เจ็ดร้อยวัดที่
บรรยากาศนะครับสดๆคนเยอะมากครับ
ทาง อดีตพระอาจารย์เจ้าวัดจุฬามณีทุกคนนะครับได้รวบรวมไว้
ถ่ายนะครับ
นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลย นะครับตรงนี้เปลี่ยนน้ำมนต์ขวดละยี่สิบบาทของทางวัดโดยตรงปัจจัยนะครับท่านหยอดด้านล่างเช่นเดียวกันครับจากป้ายที่บอกได้เลยขวดละยี่สิบบาทหยิบไปสองขวดท่านหยอดทำบุญไปเลยสี่สิบบาทนะครับ
ร่มรื่นนะครับผม นะครับ
สามารถทำบุญได้เลยแล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ถ้ามีเจ้าหน้าที่คอยนำทางกันอยู่
ออก
และตรงนี้นะครับ
ออกมาออกมา
ยังมีข้าวสารนะครับข้าวสารนี่ก็เปลี่ยนเป็นน้ำดื่ม
ออกมานี่มายืนนี่ออกมา
ห้าสิบบาทน้ำดื่มครับเปลี่ยนแพ็คละ
มายืนนี่
ซึ่งข้าวสารและน้ำดื่มนี้ท่านก็ยกและนำไปตั้งไว้หน้าจุดของการขอพรท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่
ยืน นี่อยู่เฉยๆไม่อยู่ นะครับ
พร้อมกับอาราธนาคาถาท้าวเวสสุวรรณ
ก็จะได้วิวแบบนี้นะครับวิวที่สวยแบบนี้นะครับ
และอธิษฐานขอพรนะครับ
นะครับ
อาราธนาคาถาท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วก็บอกกับทุกท่านเสมอ
วันนี้
วันนี้
วันหวยออกด้วยครับวันที่หนึ่งกันยาในคนเยอะมากๆครับนี่ครับ
ที่วัดจุฬามณีแล้วและวันนี้ท่านก็ยังได้เปลี่ยนข้าวสารเปลี่ยนน้ำดื่มเพื่อที่จะนำมาทำบุญให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านมาร่วมอนุโมทนาด้วย นะครับท่านก็อธิษฐานขอพรต่อได้เลยนะครับว่าวันนี้ได้มาไหว้ขอพรและได้เปลี่ยนข้าวสารมา ขอพรท้าวเวสสุวรรณ นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับตรงนี้จุดเปลี่ยนธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ของวัด
นะครับ คนเยอะครับบรรยากาศคนมาทำบุญไม่ต้องไปต้องไปไม่ต้องไป
ส่วนการจุดธูปไหว้ ท่านเทียนสีทอง
มันแดดไม่ต้องไปมันแดด
จุดเทียนนพเคราะห์เทียนยันครอบจักรวาลท่านสามารถจุดได้เลยนะครับตรง
ครับ สองแสบวาไรตี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภเย็นนี้ครับวันที่หนึ่งนี้ครับ
ส่วนท่านใดครับอยาก เทียน
ช่วงสี่โมงนะครับ
เรียนเชิญทางด้านนี้ได้เลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเติมตะเกียงนะครับขวดละยี่สิบบาท และท่านก็หยอดตามช่องได้เลยมีอยู่ด้วยกันสองช่อง
เก็บภาพเก็บคลิปมาฝากนะครับเพราะเม
นะครับ จุดเทียนจุดื่ธูปนะครับ
อสักพักก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยเก็บภาพเก็บคลิปมาฝากครับ
ไปสักประมาณ
บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็มีผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ย
จุดเทียนธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน นะครับ เดินเข้ามาเปลี่ยนธูปไหว้ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ
ไป
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะ
ครับ
ท่านใดมองหาจุดเปลี่ยนธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโนองค์ใหญ่ที่สุดของวัดจุฬามณีอยู่นะครับ เรียนเชิญตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับนะเป็นจุดเปลี่ยนธูปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโน
นี่เป็นอุโบสถนะครับใครเคยเข้าไปขอพรตรงนี้บ้างครับอุโบสถ
องค์ใหญ่ที่สุดของวัดจุฬามณี ท่านเดินเข้ามานะครับทำบุญ
นี่ครับ
ครบถ้วนทั้งสามสิบสอง
บริจาคตาม
ประการ
ปัจจัยที่ทำบุญนะครับหยอดขึ้นด้าน
ในชาติที่มีบารมีเต็มเปี่ยมก็จะได้ลักษณะมหาบุรุษนะครับ และยังได้อานิสงส์ในการตัดรอนวิบากกรรมนะครับ ในการทำบุญในของของท่านแล้ว สามารถ
สุดยอดครับเนี่ยครับ
ใจนะ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับและมาร่วมบุญกับ
บรรยากาศสดๆนี่ครับคนเยอะมากสถานที่ทำบุญขอพร
การทำบุญลอยเทียนดอกบัวมงคลการทำบุญปิดทอง
ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ก็ มีกองบุญที่ทำบุญสร้าง พระอสีติมหาสาวก นะแล้วก็การองค์สมเด็จ
กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเย็นนี้ครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยพุทธกาล
นะครับนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ แล้วแต่ ฝากกดติดตามช่องสองแสบวาไรตี้ด้วยนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย